Nightmares creep while you and me repeat.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCKXDDD อีกแล้วนะครับ ก็ก่อนหนึ่งเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูช่องผมนะครับ ดูคลิปนี้ก็เลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกมที่เรา คุดอะไรคิดถึงอีกแล้วนะครับ อยู่ในเกม Survival Craft 2 นั่นเองครับ วันนี้มากับลุงคนไหนนะครับ ก็คือจาก EP ที่แล้วเนาะ ผมได้เดินสำรวจป่ามาเว้ย เอ้ย เป็นแป๊บนึงนะ ผมต้องทำนี่ก่อนเว้ย ต้องทำกองไฟนะครับ เดี๋ยวเราเป็นไข้ ชุดเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมได้เดินสำรวจป่ามานะครับ แล้วผมแบบ หาทางกลับบ้านไม่เจอนะ แล้วผมก็เลยต้องมาอยู่แถวนี้นะครับ ดู ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ season late winter นะครับ ก็ใกล้จะออกหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็เอาชีวิตรอดโคตรจะยากนะครับ มานะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา ไปลงเหมืองกันนะครับ รู้สึกว่าของมีแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องเอาไป ก็คือเตานะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีหินแล้วสักอันเลย เดี๋ยวผมจะไปหาขุดหินก่อนนะครับ แถวนี้มันต้องมีหินนะครับ ต้องขึ้นไปบนภูเขานะครับ นี่ตอน เล่นนอกรอบที่ผมออกมานี่ผมได้เอา คาบธนูมาเลยนะครับ พอดี เจอไอ้เถาวัลย์อยู่แถวนี้นะครับ ผมก็เลย จัดธนูมาอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มี หินแล้ว แต่เราไม่ได้เอา furnace มาเลยดิ แต่เรามีไม้อยู่นะครับ เนี่ยผมว่าแถวนี้มันจะมีถ้ำอยู่เว้ย แถวภูเขาอะ เราจะมาลงถ้ำกันนะครับ เราก็อยู่ในโหมดเดิมนะครับ โหมดครัวนะครับ กับ EP เดิม EP ไม่ใช่ EP เดิมสิ EP นี้เป็น EP ที่3แล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมา นานเลยนะครับ เพราะว่าผมแบบติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ติดเรื่องงานเอ่ย เรื่อง อะไรเอ่ยนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ผม จะมาตัด ผมชอบนะครับ ผมชอบทำ ผมก็จะทำให้ได้ ผมว่าแถวนี้มันมีถ้ำแน่นอน อะไรวะน่ะ หมูป่านะครับ ตอนนี้ทัศนวิสัยของเราแย่แล้วครับ เพราะว่ามัน นี่ผมว่าแถวนี้มีถ้ำว่ะ ต้องมีดิ เอ้ย นี่ไงถ้ำเจอแล้วทุกคน มันมีสะพานไม้เราด้วยนะครับ เจอแล้ว เอาเป็นว่าถ้ำตรงนี้แหละ ถ้ามันมืดเราก็จะ สร้างแคมป์แถวนี้เลยนะ โอเค น่าจะมืดแล้ว ป่ะ เราจะทำการ นอนก่อนนะครับ เอา ลืมไปนอนไม่ได้ มัน เป็นหินนะครับนอนไม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ผมว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอไปตัดไม้ก่อน ผมว่าทรัพยากรแค่นี้มันไม่น่าพอแน่นอน เราลงถ้ำนะครับ เรามีโอกาสเจอเสือได้นะครับ เสือมันอยู่ในถ้ำ เสือแบบ มันไม่ควรอยู่ในถ้ำอ่ะ เป็นถ้ำที่ลึกมาก แล้วก็มีลาวาด้วย เสือมันจะลงไปทำอะไรที่นั่นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มีเสือนะครับ แม่งโคตรน่ากลัวทุกคน
2,000 years later.
ส่วนนี้นะครับ เราจะทำการคราฟทอสนะครับ เราต้องเอาไม้มาไว้ตรงนี้นะครับ สัก2อันแล้วกันนะครับ อุ้ยเนื้อผมบูดไปแล้วอ่ะ ผมไม่ได้เผาอ่ะ ชิบหาย น่าเสียดายจัด โยนทิ้งไป โอ้ยไม่ใช่สิ ผมเผาแล้วนะ แต่ผมไม่ได้กิน โอ้ อุตส่าห์เตรียมของมาตั้งเยอะ อดใช้เลย ไปครับ เรามากับท็อต4อัน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มาป่า อุ้ย หนีก่อน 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 เพิ่งมา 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 เพิ่งมาไอ้น้อง เอ็งโดนแน่ไอ้น้อง เฮ้ย มันยิงไม่ได้ทุกคน เอ้ย อะไรวะ ห้าวหรอ ห้าวหรอน้อง ชิบหาย เกือบโดนเล่นนะครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย จะเป็นไข้ จะเป็นไข้ เติมความอุ่นก่อน แบบมาแบบตกใจเลยอะ <laughs> ถ้ำนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเล็กหรือมันจะ ใหญ่นะครับ อาจจะเป็น ชีพหาถ้ำเล็กทุกคน ไม่นะ หาถ้ำใหญ่ไม่เจอ อาจจะต้องเข้าไปลึกกว่านี้นะครับ ถ้ำใหญ่ มาดูชุดผมดีชุดผมพังเปล่าวะ โอ้โหชุดเราจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะครับ ถ้าชุดเราพังเนี่ยเราอันตรายนะครับ ก็มีหมา ผมคิดว่าแถวนี้จะมีถ้ำที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องใส่กระสุนไว้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเผื่อเจ้าพวกนี้โผล่มานะครับโผล่มากระซวกเราเอ้ยเจอทองแดงทุกคน เจอทองแดงแล้วนะครับ ตรงนี้มีถ้ำด้วย เราจะอาศัยอยู่ในถ้ำกันนะครับ มีเยอะไหม มีถ่านนะครับทุกคน ของดี ป่ะเราทำการตั้งแคมป์ตรงนี้กันดีกว่า เราก็จะทำการคราฟแคมป์ไฟเลยนะครับ อุ้ยเฮ้ยทุกคนทองแดง ว้าว มาติกคลัชครับ ทองแดงนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะทำการกินเนื้อเก่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่าเอานะครับ นี่ครับเราได้ copper มาแล้วทุกคนได้มา3อันเราจะมาทำการ craft pickaxe เลยนะ craft ได้เปล่าวะ pickaxe copper มาแล้วนะครับนี่เข้าสู่ยุคทองแดงกันแล้วนะครับนี่เราได้มี copper ใช้กันแล้วนะครับเฮ้ยดีใจจ้า ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ copper เนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ อุ้ย อุ้ยยิงไม่โดนทุกคนต้องกะเป้าตรงไหนวะ โดนละ อุ้ยอุ้ยแรงแรงพอสมควรเลย ดีตัวไหนห้าวๆอ่ะ ไหนห้าวๆอ่ะ ไหนห้าวๆครับตัวไหนห้าวๆ ตัวไหนห้าวๆตัวไหนห้าวๆ มาดิ ดิน้อง ดิน้อง ไม่ได้ไอ้น้อง ไม่หนาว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  เฮ้ยอย่ากินเนื้อนะใครสั่งให้แกกินเนื้อไอ้พวกหมาป่า ใครสั่งให้กินเนื้อใครสั่งให้กินเนื้อไอ้หมาป่าหมาป่าไม่รักดี เห็นถือธนูแล้วหนีเหรอ นี่ครับมันต้องใช้หมวกนี้นะในการอัปเดตเป็น ชุดเกราะนะครับ1 2 3นี่ครับทุกคน โอ้ได้หมวกมาแล้ว ใส่อ๋อ ใส่ไม่ได้อะต้องโยนทิ้งก่อน หมวกนี้ใส่ได้ปะ เดี๋ยวเอาหมวกนี้ใส่ก่อนปึ๊บ ปึ๊บเอ้า ปึ๊บเอ้า ปึ๊บโอเค นี่ครับตอนนี้เราก็ได้กางเกงมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่ไป นี่นะครับเราก็ได้กางเกง โอ้ยเดี๋ยวกางเกงใส่ซ้อนใส่ได้ด้วยครับ แสดงว่าเสื้อก็ใส่ได้สิ ข้ามอีกต่ออีกนะครับ เพราะว่าอุ้ย หมีไอหมีป่ะไอหมีป่ะ มาดิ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  โอ้ยตัวอะไรตัวอะไรเต็มเลย โอ้ แม่งห้าวจัดทุกคน มันจะอันตรายเหลือเกินในถ้ำเนี่ยในถ้ำอันตราย เจอกระสุนทองแดงนะโมพุทธเจ้าตูม เบียวแล้วเบียวแล้ว1 2 3ปัง เสือโคตรถึกเลยนะ แม่งถึกจังล่ะเฮ้ย เฮ้ยมนุษย์หมาป่าทุกคน โอ้โห เจออะไรแต่ละอย่างเนาะ โอ้โห นี่ผมแบบเจออะไรแต่ละอย่างโอ้จะบ้าตาย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ผมเกินผมออกเกมแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายถ้าคนชอบคลิปนี้นะ